โจทย์ข้อสอบเวกเตอร์แนวนี้นะครับออกข้อสอบบ่อยมาก ซึ่งดูแล้วเหมือนจะงงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดจับ keyword ได้ข้อนี้ง่ายทันทีครับ สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปตัวอย่างการสอนเรื่องเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์เนี่ยเป็นการศึกษาเกี่ยวกับปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางนะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมากๆของวิชาฟิสิกส์นะครับ ฟิสิกส์เนี่ยจะมีเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ถูกไหมการเคลื่อนที่ก็จะต้องมีความเร็วนะครับ ที่พุ่งไปทางทิศทางใดทางหนึ่ง เราจะบอกแค่ปริมาณอย่างเดียวไม่ได้ บอกแค่ขนาดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้ทิศทางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจชอบเรียนฟิสิกส์อยากจะไปเรียนต่อด้านสาขาวิศวะนะครับ หรือว่าวิทยาศาสตร์ต้องตั้งใจเรียนวิชาเวกเตอร์นะครับ ซึ่งบทนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเนื้อหาไม่เยอะแต่ออกสอบบ่อยนะครับ แล้วก็ไม่ยากด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเนื้อหากันเลยครับ น้องๆมาดูโจทย์เวกเตอร์ข้อนี้นะครับ ออกบ่อยมากๆ คือให้เวกเตอร์มา 2 อันนะครับ โดยบอกค่าของเวกเตอร์มานะครับ แต่ติดค่าตัวแปร k นะ ให้หาค่า k เขาบอกว่า u กับ v เป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกัน อันนี้คือ keyword สำคัญนะครับ ต้องรู้ให้ได้ว่าคำว่าตั้งฉากกันเนี่ยแปลว่าอะไร ตั้งฉากกันในที่นี้เขาบ่งบอกเลยนะครับ เราเห็นบ่อยมากในเนื้อหาบทนี้ก็คือการคูณเชิงสเกลาหรือ dot product เนี่ยผลคูณจะได้0นะครับ ถ้าเกิดเวกเตอร์ตั้งฉากกัน เราก็ทำการคูณแบบ dot product เลย การคูณแบบ dot product ก็คือการเอาปริมาณในแต่ละแกนมาคูณกันนะครับ ซึ่งก็คือเอา k เอา1ลบ k นะครับในแกน i คูณกับ k นะครับสองตัวนี้คูณกัน แล้วก็เอา 2 คูณกับ k บวก2ในแกน j นะครับ แล้วบวกกัน 2 คูณกับ k บวก2ทั้งหมดตรงนี้ต้องได้0นะครับ ก็เป็นการแก้สมการหาค่า k แค่ตัวเดียวนะ กระจายออกมาจะได้ k ลบ k กำลัง2บวก 2k บวก4นะครับ เอาลบ1คูณทั้งสองฝั่งนะครับทำให้ k กำลัง2เป็นบวกให้เราคุ้นเคยหน่อยนะครับ ตรงนี้จะได้ลบ 3k ลบ4สมการกำลัง2ทั่วๆไปแยกตัวประกอบจะได้ k นะครับลบ 4k บวก1เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบมี2คำตอบนะครับ คือ k เท่ากับลบ1หรือ k เท่ากับ4แค่นี้เองนะครับ